เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห เล่นใหญ่อีกแล้วนะ
วันนี้พวกพี่ต้องมาทำเบอร์เกอร์ 300 ชิ้นแจกครับ
เนื้อบดหมูบดผักกาดแก้วผักกาดหอมผักกาดบุ้ง
ไม่มีเบอร์เกอร์ผักบุ้งไม่มี
เอาถ่ายไปด้วยฮะมะเขือเทศผักกาดหอม
มะเขือเทศกับผักกาดหอมมะเขือเทศกับผักกาดหอม
มะระไง
มันละกับผักกาดหอมจะบ้าหรือไงมันละในทำเบอร์เกอร์
เวลา 5 นาทีนะคะ
เร็วดิ
อย่ากดดันดิ
เร็วกว่านี้โจ๊ก
ผักกาดแก้วเท่าไหร่ครับผักกาดแก้ว
ไข่หนึ่งแพ็คครับ
ใบใหญ่ใบเล็กจ้ะ
ใบเล็กครับ
ใส่แผงก็ใส่ถุง
ใส่
ก็บอกแม่เขาไปสิ
ใส่ถุงครับ
อันนี้ที่เราดูอ่ะที่แบบต้องแก้ผ้าก่อนแล้วใส่
มึงดูหนังเรื่องไหนเนี่ยเฮ้ยแต่ลมมันพัดว่ะ
ก็ยืนจับไปดิ
พัด และในความเป็นจริงพวกมึงยังไม่ช่วยอะไรกูเลยเหรอ
ต้องทำเบอร์เกอร์ 300 ชิ้นใน 1 ชั่วโมงครับ
นี่มึง MasterChef ป่ะเนี่ย